หลังจาก part แรกนะครับผมได้พูดถึงเกี่ยวกับเกมการป้องกันของ NBA ในยุคปัจจุบันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในส่วนของเนื้อหา part ที่ 2 กันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกนะครับ รบกวนกดเข้าไปดู part แรกกันก่อนเลย โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการในการเล่นเกมรับอีกรูปแบบหนึ่งของ NBA นั่นก็คือเกมการป้องกัน transition ขออนุญาตใช้ภาษาไทยว่าเกมการป้องกันเกมเร็วละกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคำจำกัดความของการป้องกันเกมเร็วที่เกิดขึ้นภายหลังจากการครองบอลของฝ่ายบุกเนี่ยประมาณ 5-7 วินาทีแรกเท่านั้นนะครับ ซึ่ง transition เองนะครับก็จะเกิดหลังจากการที่ฝ่ายบุกเองอาจจะ rebound ได้ หรือเก็บลูกจาก turnover ได้ แล้วก็ทำให้เกมรับเนี่ยค่อนข้างว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกม transition เพราะว่าหลักการมันก็คือการวิ่งกลับไปก่อน แล้วค่อยไปหาตัวประกบตัวป้องกันทีหลัง คราวนี้ transition มันคืออะไรกัน สถิติสำหรับการป้องกัน transition นะครับ มันจะมีความไม่ค่อยตรงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากการเก็บสถิติส่วนใหญ่จะนับเฉพาะการครองบอลที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีแรกเท่านั้นเอง ถ้าเกิดสมมุติว่าฝ่ายบุกเกิดเล่นเกม transition ขึ้นมา ที่เกิดเป็นสถานการณ์ 4 ต่อ 3 ที่ฝ่ายบุกได้เปรียบเนี่ย แต่ฝ่ายรับดันสามารถหยุดแล้วทำให้ฝ่ายบุกต้องชะงักแล้วไปเซตแผนใหม่ หรืออาจจะต้องวนออกมาอีกรอบนึงเพื่อ reset position การยืนใหม่เนี่ยแบบนี้เกมบุกก็จะไม่ถูกนับว่าเป็นเกม transition แล้ว ซึ่งการป้องกัน transition นะครับน่าจะเป็นการเล่นเกมการป้องกันที่ยากที่สุดสำหรับทุกๆทีมนะครับ เพราะว่ามันจะสร้างทั้งความวุ่นวาย แล้วก็ฝ่ายรับเองเนี่ยก็ต้องมีแรงที่จะวิ่งกลับมาป้องกันด้วย แถมยังต้องวิ่งไปแล้วก็คิดไปนะครับว่าจะวิ่งไปตรงไหนดี วิ่งไปประกบใครเพื่อให้เกิดสถานการณ์เสียเปรียบน้อยที่สุด อย่างตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมานะครับจะเห็นได้ว่าคริสพอลเนี่ยต้องจัดการกับสถานการณ์ที่เจอทั้งเลบรอนเจมส์กับไคคูสมาที่กำลังวิ่งสวนกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวต้องหาตำแหน่งที่ยืนแล้วก็ลดข้อเสียเปรียบมากที่สุด ซึ่งคริสพอลน่าจะสังเกตเห็นได้แล้วแน่ๆว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยคงไม่ขึ้นเอง และคงจะส่งให้ไคคูสมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คริสพอลตัดสินใจก็คือการมายืนกดดันให้ทางไคคูสมาเนี่ย layup พลาดแทนนะครับ อีกสถานการณ์หนึ่งก็จะเป็นสถานการณ์ 3 ต่อ 2 จะเห็นได้ว่าคารุโซเนี่ยจะหยุดอยู่ระหว่างบุ๊กเกอร์กับแป้น และจะไม่ขยับสูงขึ้นมาป้องกันเดวินบุ๊กเกอร์เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่การส่งได้ทั้งหมด และมันก็บีบให้เกิดลูกส่งแย่ๆ จนกลายเป็น turnover ในที่สุด อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็จะเป็นสถานการณ์ 5 ต่อ 4 หรือ 4 ต่อ 3 ที่ผู้เล่นฝ่ายรับเนี่ยกลับมาป้องกันช้าอาจจะล้มอยู่หรือว่าอาจจะยังมาไม่ทันเวลานะครับสำหรับการป้องกันเนี่ยพวกเขาก็จะต้องพยายามที่จะคุมพื้นที่ไล่บี้แล้วก็บีบให้ฝั่งบุกเนี่ยต้องชูตหรือทำให้รูปแบบการบุกเสียจังหวะ อาจจะตามไปประกบคนถือบอลให้จังหวะบอลมันตาย ต้องจับบอลคิดใหม่ ไม่สามารถส่งบอลได้ง่าย ๆ อะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงหลักการป้องกันเป็นข้อๆไปกันครับ ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่สำคัญบ้างในการเล่นเกมการป้องกันแบบ transition ข้อแรกครับคือเรื่องของการสื่อสาร ในส่วนของข้อนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับการเล่นเกมการป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรูปแบบเกมการป้องกันเกม transition ผู้เล่นแต่ละคนจะอยู่ตรงไหน จะต้องประกบใคร มันจะต้องสื่อสารกันให้รวดเร็ว และเข้าใจง่ายที่สุด จากตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมานะครับจะเห็นได้ว่า KCP เนี่ยพยายามที่จะตะโกนบอกแล้วก็ชี้นิ้วสั่งจัดการพื้นที่ตั้งแต่เนิ่นๆบอกให้โยคิดไปตามประกบตัวถือบอลแล้วก็บอกให้แอรอนกอร์ดอนเนี่ยไปยืนดักทางที่ได้เปรียบ หรืออีกตัวอย่างก็จะเป็นการที่แอรอนกอร์ดอนเนี่ยชี้นิ้วสั่งว่าตัวเขาจะตามบัตเลอร์ไปให้บรูซบราวน์เนี่ยไปตามประกบมาตินแทน อันนี้ก็หวังว่าน่าจะเห็นภาพกันนะครับ ข้อต่อมาครับข้อที่ 2 พยายามที่จะบีบและหยุดคนถือบอลสำหรับเกม transition นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับกับการที่จะต้องพยายามที่จะบีบและหยุดคนถือบอลก่อน แม้ว่าบางครั้งมันจะเป็นการยอมเสียช่องว่างให้ฝั่งบุก ได้เล่นทำแต้มจากตัว off ball แทน ซึ่งแน่นอนครับมันอาจจะขัดกับสัญชาตญาณเกมรับ ที่ทำไมต้องปล่อยให้ผู้เล่นฝั่งบุกได้เล่นตัว off ball ง่ายๆ แต่เชื่อเถอะครับว่าการไม่ป้องกันหรือการปล่อยให้คนถือบอลเนี่ยได้ถือบอลในเกมสวนกลับเข้าไป layup โล่งๆ มันมีโอกาสที่จะเกิดเป็นแต้มมากกว่า เพราะว่าเกม transition ครับส่วนใหญ่พวกคนที่เป็น rim protector จะวิ่งกลับมาไม่ทันครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นมากๆนะครับที่คนที่กลับมาป้องกันต้องพยายามที่จะหยุดคนถือบอลเพื่อไม่ให้เข้าถึงแป้นได้ก่อน จากตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมานะครับก็จะเห็นได้ว่าแบม อเดบาโยเนี่ยพยายามที่จะใช้ไซส์แล้วก็ความได้เปรียบมุ่งหน้าเข้าหาแป้น แต่ก็ถูกผู้เล่นของเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเข้ามาหยุดไว้ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะชิงความได้เปรียบตรงนั้นไปได้ และทำให้ต้องมา reset แผนกันใหม่ ส่วนผู้เล่นของฝั่งนักเก็ตเนี่ยก็สามารถกลับมาเล่นเกมการป้องกัน half court ได้พร้อมๆกันใหม่เหมือนกัน ข้อที่3ครับคือการตามหาตัวชูตคือเกมเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับจากข้อ 2 ถ้าเกิดว่าต้องไปเจอทีมที่ยิง 3 คะแนนดีๆเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเกมการป้องกันนิดหนึ่งครับคือการไปมองหาผู้เล่นตัวชูตเหล่านั้นก่อน และเข้าไปหยุดการทำแต้ม ซึ่งก็ต้องช่วยกันป้องกันการ drive กับการไปรบกวนการยิง 3 คะแนนของคนคนนั้นเอานะครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้เห็นชัดนะครับ ก็คือว่าไม่ว่าทีมไหนที่ไปเจอกับสเตฟเฟนเคอรีก็ตามเนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นคนตามประกบเขาอยู่ในเกมสวนกลับนะครับ คนที่ใกล้ที่สุดต้องตามไปประกบก่อน ไม่งั้นจะเสียใจแน่นอนครับ ส่วนตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในรอบชิงปีที่แล้วเนี่ย อย่างตอนที่ไมอามี่ฮีทก็ใช้คนตามประกบตัวผู้เล่นอย่างไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์แบบนี้เหมือนกันนะครับ แม้ว่าปกติแล้วพวกเขาจะเป็นสไตล์ protect the paint first ก่อนก็ตาม หรือสไตล์ที่เข้าไปกันแป้นก่อนก็ตามนะครับ แต่เมื่อเจอกับทีม Denver Nuggets เนี่ย พวกเขาก็เลือกที่จะต้องตามประกบตัวชูตอย่างไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความเสียเปรียบตรงนั้นไป หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Denver Nuggets ที่พวกเขาพยายามที่จะช่วยตัวพวก helper ในการป้องกันเกมปากห่วงก่อน จากนั้นเนี่ยก็ค่อยออกมา contest 3 คะแนน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยทั้ง IQ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับ ข้อที่ 4 ผู้เล่นการ์ดต้องป้องกันก่อน อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ ความสำคัญของผู้เล่นการ์ดในเกมป้องกันเกมสวนกลับเลย ก็คือว่าจะต้องชะลอเกมการบุก แล้วก็บีบให้ทีมบุกเนี่ยชูตได้ยาก หรือพยายามให้ทีมบุกนะครับ ต้องมาจัดแผนกันใหม่ อีกอย่างหนึ่งคือผู้เล่นการ์ดที่ทำได้ในเกมการสวนกลับเนี่ยก็คือการปิดพื้นที่ปิดเลนในการวิ่งของทีมบุก เพื่อชะลอและไม่ให้เกมเนี่ยมันเร็วจนเกินไป จนคนในทีมเนี่ยกลับมาป้องกันไม่ทัน ผู้เล่นการ์ดคือคนแรกครับที่จะต้องรับหน้าที่ในการกลับมาเล่นเกมการป้องกัน Transition เป็นคนแรก หนึ่งในเกมการป้องกันการสวนกลับที่ดีที่สุดตลอดกาลก็คือลูกบล็อกของเลบรอนเจมส์ที่บล็อกทีม Golden State Warriors ในปี 2016 นะครับ ต้องบอกว่าลูกนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมาก J.R. Smith นะครับช่วยควบคุมพื้นที่ให้สเตฟเฟนเคอรีเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้จนต้องจ่ายให้กับอิกูดาล่าซึ่ง J.R. Smith เองก็ตามไปช่วยบีบพื้นที่ต่อทำให้อิกูดาล่าเนี่ยต้องจัดร่างกายใหม่ตอนที่กระโดดขึ้นไป layup ทำให้มีเวลามากพอที่เลบรอนเจมส์จะกระโดดบล็อกและที่เหลือก็กลายเป็นตำนานครับ
Out comes Iguodala, 2-on-1 to find Curry, get it back. Iguodala puts it up. Oh, LeBron tracked him down.
ข้อที่ 5 ผู้เล่นการ์ดแม้ว่าจะเจอ big ก็ต้องช่วยป้องกันในเกมการสวนกลับ อีกหน้าที่หนึ่งของผู้เล่นการ์ดนะครับคือการเลือกตัวประกบแล้วก็การหาตัว rim running big นะครับก็คือผู้เล่น big ที่คอยวิ่งเข้าหาห่วง จากนั้นเนี่ยก็รั้งตัวพวกเขาไว้จนกว่าตัวของ big ฝั่งเราเนี่ยจะกลับมาประกบ และตัวการ์ดก็ตามไปประกบผู้เล่นคนที่ใกล้ที่สุดคนอื่นแทน ข้อที่ 6 เทโซนการป้องกันไปยังผู้เล่นคนที่ถือลูกครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่หลายทีมเลือกใช้ในเกมการป้องกันเกม Transition เนี่ยคือการเทโซนการป้องกันไปยังผู้เล่นที่ถือลูกนั่นเองนะครับเพื่อบีบให้ลูกเนี่ยสามารถเล่นได้แค่ฝั่งเดียวเท่านั้น การทำแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่าผู้เล่นป้องกันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับว่าลูกเนี่ยมันจะไปทางไหน แล้วก็ต้องตามไปหยุดลูก หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องคืนการประกบของตัวเองถ้าหยุดลูกสำเร็จแล้ว พูดเนี่ยอาจจะเห็นภาพยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน จากตัวอย่างที่ยกขึ้นมานะครับก็จะเห็นได้ว่าเดมอนกรีนเนี่ยเห็นแล้วว่าคนถือบอลนะครับจะ drive เข้าหาห่วง เขาก็เทมาป้องกันฝั่งเดียวกับคนถือบอลแล้วก็ nail help เพื่อบีบให้ผู้เล่นที่ถือบอลเนี่ยต้องจ่ายบอลออก จากนั้นนะครับก็กลับไปประกบแล้วก็ steal บอลจากผู้เล่นฝ่ายบุกแทน นี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าการเทโซนป้องกันไปยังผู้เล่นที่ถือบอลเนี่ยมันบีบพื้นที่แล้วก็จำกัดโซนการเล่นของบอลได้ดีมากแค่ไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้เล่นฝ่ายรับเองเนี่ยก็ต้องมี IQ การเล่นการป้องกันที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเพื่อที่จะรู้ว่าจะต้องไปหยุดลูกตรงไหน และจะต้องรีบคืนตัวประกบยังไงให้ดีที่สุด ข้อที่ 7 ครับการใช้ความพยายาม บางครั้งครับในการเล่นเกมการป้องกันเกมสวนกลับเนี่ยมันมีปัจจัยต่างๆที่นอกเหนือจากแผนหรือว่าเทคนิคอยู่ครับบางครั้งการที่จะป้องกันให้ดีได้เนี่ยมันต้องใช้ความฮึดสู้วิ่งกลับมาก่อนแม้ว่าตัวเองจะอยู่ไกลมากๆต้องใช้แรงใจในการวิ่งกลับมาป้องกันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนข้อสุดท้ายครับละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง หลายครั้งครับที่เราจะได้ยินว่าเกมรับใน NBA หรือเกมรับในโลกของบาสเกตบอลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะป้องกันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันมีสิ่งที่เราจะต้อง เลือกทิ้งการป้องกัน และมีสิ่งที่เราจะต้องเน้นไปป้องกันเป็นพิเศษ เราไม่สามารถป้องกันได้ดีที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ส่วนมากครับหลายทีมใน NBA ในเกมการสวนกลับเนี่ยเลือกที่จะละทิ้งเกมการป้องกัน 3 คะแนน แล้วก็พวกลูก floater ต่างๆของพวกตัวการ์ดนะครับในเกมการสวนกลับ เพื่อไปเน้นการแพ็คเล่นเกมรับวงในแทน เท่านี้การป้องกันวงในเนี่ยมันก็จะแน่นขึ้น และประสิทธิภาพในเกมการสวนกลับของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะไปขึ้นอยู่กับการเล่น 3 แต้มมากกว่าการเล่นวงใน มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงมากกว่าการปล่อยให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เข้าไป layup หรือทำแต้มวงในได้ง่ายๆนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้นะครับก็คือปัจจัยสำคัญในการเล่นเกมการป้องกันเกม Transition หรือว่าเกมเร็วหรือเกมสวนกลับที่สำคัญมากๆกับโลกของบาสเกตบอลในยุคปัจจุบันนะครับ หวังว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทั้งเล่นบาสเอง หรือคนที่ทั้งดูบาสหรือชื่นชอบบาสใน NBA ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ SeriousBasket ด้วยนะครับสำหรับ part ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็มากันต่อแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการ coverage การสวิตช์ตัวประกบทุกอย่างมีหลักการหมดครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงหลักการของเกมรับแต่ละรูปแบบกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม